สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูตามคำขอครับ นั่นก็คือข้าวคลุกกะปิและหมูหวานแสนอร่อยครับ เมนูนี้เครื่องเคียงอาจจะมากหน่อย แต่ทำแล้วอร่อยได้ดังใจจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับเมนูข้าวคลุกกะปิหมูหวานครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า เอาละครับทีนี้เรามาทำหมูหวานกันนะครับผมเริ่มต้นที่น้ำมันหมูนะครับ ทีนี้ก็ลงหอมแดงได้เลยครับ นี่เลยเจียวหอมแดงให้หอมก่อนนะครับ ผมใช้หอมแดง 4-5 หัวเลยนะผัดหอมแดงของเราให้สุกนะครับผมเอาละครับหอมแดงของเราสุกแล้วครับผมสุกใสแบบนี้นะครับ ก็ลงหมู3ชั้นที่เราลอกหนังออกนะครับผม พอผัดหมูของเราเริ่มสุกแบบนี้นะครับ ก็ปรุงรสเลยครับผมปรุงรสง่ายๆครับ ด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับแต่งสีนิดหน่อยนะครับผม ทีนี้ก็เติมน้ำได้เลยครับเพราะเราจะเคี่ยวหมูให้นุ่มก่อนนะก่อนที่จะใส่น้ำตาลนะครับ เอาละทีนี้เราก็เคี่ยวหมูนะครับจนกว่าจะนุ่มประมาณ20นาทีปิดฝาเลยครับ เอาละครับเราเคี่ยวหมูของเราเป็นเวลา20นาทีแล้วนะครับ20กว่านาทีนะทีนี้เรามาดูกันครับว้าวสวยงามกลิ่นหอมมากครับทีนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ความเค็มแค่นี้พอนะครับไม่ต้องเค็มมากนะครับเมื่อหมูของเรานุ่มนะครับและรสชาติความเค็มเนี่ยได้แล้วนะครับทีนี้ก็ลงความหวานได้เลยครับจากน้ำตาลปี๊บนะครับ นี่เลย ทีนี้เราก็ผัดน้ำตาลปี๊บของเรานะครับให้ละลายนะครับผม พอเราผัดน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายหมดแบบนี้นะครับผมน้ำตาลก็จะไปรัดเนื้อหมูนะครับผัดต่อไปอีกนิดนึงให้น้ำงวดกว่านี้นะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับเอาละครับผัดจนน้ำแห้งแบบนี้นะครับประมาณนี้พอนะครับผมชอบที่มีน้ำฉ่ำๆแบบนี้นะครับเอาไว้คลุกข้าวนะครับผม เอาละครับทีนี้เรามาเตรียมกะปิกันครับวันนี้ผมทำเยอะนะครับผมใช้กะปิ5ช้อนเลยนะครับทีนี้ก็ผสมน้ำอุ่นครับแค่นี้นะครับยีกะปิก่อนเลยครับผมเมนูนี้นะครับขอแนะนำให้ใช้กะปิดีๆหน่อยนะครับผมเอาละครับกะปิละลายดีแล้วครับทีนี้ก็ชิมหน่อยนะครับ กะปิมีกลิ่นหอมครับแต่ความเค็มไม่เยอะนะครับนี่ครับ หอมจริงๆป่ะทีนี้เราไปผัดกันครับเอาละเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับก็ลงกระเทียมสับได้เลยครับผัดกระเทียมของเราให้สุกหอมก่อนนะครับ เอาละกระเทียมของเรานะครับ เหลืองหอมแล้วครับผม ทีนี้ก็ลงได้เลยครับ กับกะปิที่เราผสมไว้นะครับ ผัดกะปิของเรานะครับ ให้สุกหอมเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟกลางนะ โอ้โหกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมกะปินะครับ ผัดให้มีความงวดแบบนี้นะครับสักหน่อยหนึ่งนะครับพอกะปิของเราได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยครับ กับข้าวสวยของเรานะครับ แล้วก็คลุกเคล้าได้เลยครับ ตอนนี้เปิดไฟอ่อนๆนะครับ พอคลุกเคล้าเริ่มจะเข้ากันได้ดีแบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าต่อนะครับ เอาละครับคลุกเคล้าจนเข้ากันได้ดีแบบนี้นะครับ โอ้โหดูสิคุณ ล้วนสุยน่าดูเลย ทีนี้เราก็ซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นเจียงใด ข้าวนุ่มมีความหอม มีความเค็มของกะปิเล็กๆนะครับเอาละรสชาตินี้ได้แล้วครับผมไปเสร็จแล้วจัดจานกันดีกว่า